ตอนนี้เรากำลังจะไปนากัน แต่คนเตรียมตัว ไปนา
เที่ยวนา
เที่ยวนา นั่น ดับซ้ำ ตัวไปนาปิดประตู ให้เรียบร้อย
นี่ต้าเข้าบ้าน
ตาอยู่บ้านเด้อตา
นี่ต้าเข้าบ้าน
อยู่กับคุณตองแล้วเด้อนู่น
นี่บ้านก็คุณตองเด้อ ที่บ้านกับคุณตองเด้อ จะทำงานจะไปนาแล้วเด้อ
จะไปนาแล้ว
มาเบิ่งยายพูนตกปลาเด้อ มื้อนี้ออกมานา นู่นทิดกิ่งเดินอยู่ไกลๆนู่น สาวน้อยตกปลา สาวเหลือน้อย มื้อนี้สิได้บ่น้อ เบิ่งดีๆเด้อ อย่าให้เสียชื่อ ครัวยายพูนเด้อ นานนาน นานมาที น้ำเต็ม ตาลคู่ อ้าวอ้าวยายพูนอ้าวอ้าว นี่ปลาบ้อนอยู่นี่ <laughs> มาเพิ่งน้ำในคลอง น้ำเต็มแล้ว น้ำเต็มคลองเลย น้ำเต็ม ยายพูนมาทำอะไร นี่มาทำอะไรที่นี่ นั่งอยู่ตรงสูงก็ได้แม่ไม่ต้องไปลงเอาตีนไปลงตรงโน้นหรอกมันสกปรก นั่งอยู่แห้งๆ ตีนน่ะ ข้างล่างนะมันสกปรก
เออ ปลาไปต้ม
หนึ่งตัว
นี่เห็นไหม
หนึ่งตัว
เห็นไหมพ่อ
หนึ่งตัวยายพูนก็ได้คือกัน เดี๋ยวก่อนไปดูกัน ยายพูนก็ได้
จะได้เหมือนกัน <laughs> นี่พ่อหมอ เฮ้ พอละ ไม่ได้เอาอะไรมาใส่แล้วเอาถุงใส่
พูนก็ได้คือกัน
ถุงใส่น้ำ
มีทุ่ง
พ่อเอาถุงเนี้ยไปใส่น้ำมา
ทุ่งค่อยเอามาอยู่
เหรอ อยู่เนี่ยเอาเนี้ย นี่มีหลายชั้นอยู่
นี่ก็ใช้
อันนี้ใส่ก่อน อ่ะนี่ใส่น้ำ
นี่ก็มีทุ่ง
ไปนะใส่น้ำมา รั่วไหมโอ้มันรั่วไม่ต้องหรอกพ่อ ใส่ไปเลยอ่ะปลาปูบอกปู ปลากิน นี่ไม่รู้อยู่มันไม่รู้อยู่
ปลาเข็งหน่อยได้แล้วสองตัว เนี่ย ได้ตรงนี้แหละ เดี๋ยว ปลดปลาก่อนเด้อ ปลดปลาก่อน พอเขา พอปลาพ่อกิน ได้แล้วหนึ่งตัว ได้สองตัวแล้ว นี่ได้สองตัวแล้ว เห็นยายพูนบ่ โอ้ยยายพูน นอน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 ยายพูนนั่งอยู่นอน ได้อีกแล้ว เนี่ย
อ้าว ก็ยังไม่ได้ <laughs> เออดีอ่ะ โอ้โห เดี๋ยวค่อยเอามารวมกันเลย
นะพี่น้อง มาเที่ยวนา หาอยู่หากินอยู่ให้อยู่นา วันนี้มาเที่ยวนากัน ให้คุณไม่ได้มานาตั้งหลาย วันหลายเดือนแล้วมั้ง2 เดือนแล้วมั้ง เขียวนาเขียว เนี่ย เสียงปลาบ้อน น้ำเต็มคลอง ยายโฟนได้กี่ตัวแล้ว
ได้หลายตัวแล้ว
ได้หลายตัวแล้ว เบ็ดน้อย2 คัน
นั่นน่ะตอดแล้วนั่น
อันตอดแล้ว
นั่น นั่น
ตอดแล้ว
มันไม่วิ่ง มันไม่ตอด
มองเห็นบ่ เลี้ยวเห็นบ่เลี้ยวเห็นบ่
กำลังตอดอยู่
ตอดแมบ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 บ่ กระบอนดีคัก แต่บ่ยอมกิน บอนดีคักแต่บ่ยอมกิน ทำไมไม่กินเอ่ย เป็นหยังคือบ่กินสู กระบอนดีอยู่เด้ แบบบ่แบบ ยายพูนได้อีแล้ว
อีกตัวหนึ่ง
<laughs> นี่ยายพูนได้แล้ว ปลาเข็งหน่อยปลาเข็งหน่อย <laughs> มีคนมาหาปลาบ่อยปลาก็เลยบ่กิน ปลา มองไม่เห็นยายพูนเลย ยายพูนลงขายแล้วพูนขาไม่ดี ยายพูนอาสาลง ไหนมองเห็นไหมน้ำท่วมพี่น้อง เขาเขียว นี่เป็นลงขาย มันเป็นของยายพูนดอกของผู้อื่น ตรงนี้มันว่างเขาไม่ได้ทำนา ก็เลยลงขายได้ ยายพูนก็ลงต่อไปนู่นแหละ เห็นไกลๆริบๆนู่น เอาซูมอีกสักรอบสิ นู่นนะเห็นไกลๆริบๆนู่นนะ ซูมอีก นู่นนะริบๆนู่นนะ ยายพูนเดินมาโน่นแล้วเสียงดังกุบกับกุบกับ กระท่อม น้อย จำแจมจำแจม นั่น เห็นไหมล่ะเห็นไหมเห็นตัวไหม มันดิ้นอยู่แถวนี้นะ ตัวที่สง กล้วยน้อย มัน5 นาที มีพูนอยู่ทั้งพูน ไปกลับบ้าน
บ้านแล้ว
กลับบ้านแล้วเย็นแล้ว มาตั้งแต่เช้านู่น ไปแล้วเด้อสาธุ กลับบ้านกลับบ้าน
เดี๋ยวไป พ่อไปทำไอ้นั่นเกาะ เอาลวดทำเกาะคันเบ็ดอะ หาคันเบ็ดใหม่ตรง
ยายพูนแบกคันเบ็ดไปแล้ว แล้วเด้อกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้ว
กระเป๋าขายหมดแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านเด้อ เจอกันที่บ้านเจอกันที่บ้าน ให้พ่อกันอยู่บ้านเด้อ
ไปตกปลามา พอได้หน่อยนึง
แม่นแล้วผลงานมือนี้ ผลงานฝีมือยายพูน
แบบ good boy บ้างไหม คืนนี้นอนหนาวจะยินดีให้ยืมฉันไปกอดปลอบดวงใจที่ปวดร้าวลืมเรื่องราวที่เขาทำให้เจ็บเจ็บก็ปล่อยเจ็บก็ปล่อย